การเรียน coding จะช่วยให้มีทักษะการคิดที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่นการคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอน อย่างเช่นการกวาดบ้าน เราจะกวาดบ้านด้วยขั้นตอนแบบไหนที่รวดเร็ว ประหยัดเวลา และสะอาดที่สุด การคิดอย่างเป็นระบบ เช่นการเลื่อนรถ เราจะต้องขยับรถคันไหน รถเราถึงจะเข้าไปจอดได้ และสุดท้าย การคิดอย่างมีเหตุผล เช่นการเช็คสภาพอากาศในสถานที่ที่เราจะไป ว่ามีฝนตกไหม หากฝนตก เราจะต้องเตรียมร่มไป เป็นยังไงบ้างคะ และทักษะเหล่านี้ยังจะถูกต่อยอดไปใช้ในทุกสายอาชีพอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเกษตร การกีฬา ดนตรี หรือแม้กระทั่งการทำอาหาร เป็นอย่างไรบ้างคะ คาดไม่ถึงเลยใช่ไหมว่า coding จะเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากขนาดนี้